ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค ปุณณสูตร 112 ครั้งนั้นแล ท่านพระปุณณะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์โดยย่อ ที่ข้าพระองค์ได้สดับแล้ว พึงเป็นผู้ผู้เดียวหลีกออกจากหมู่ ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวอยู่เถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระปุณณะ รสที่พึงรู้แจ้งด้วยลิ้น อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ น่ารัก ชักให้ใคร่ ชวนให้กำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกษุยินดีกล่าวสรรเสริญ พัวพันรสนั้น เรากล่าวว่า เมื่อภิกษุนั้นยินดีกล่าวสรรเสริญ พัวพันรสนั้น ความเพลินก็เกิดขึ้น ดูกระปุณณะ เพราะความเพลินเกิดขึ้นจึงเกิดทุกข์ พระปุณณะอภิวาทพระบาทได้ กราบทูลไทยพระองค์ผู้ทรงศรี ขอประทานโอกาสธรรมนำสู่มี ธรรมเห็นที่รู้แจ้งแห่งธรรมใจ ธรรมที่สู่อยู่เดียวเปลี่ยวสู่เห็น ธรรมสู่เป็น ไม่ประมาทชาติสิ้นให้ ธรรมในเพียรเวียนอยู่สู่ถึงใจ ธรรมเหมาะให้ข้าพระองค์ ตรงแจ้งธรรม ดูกระปุณณะจะแจ้งให้ ธรรมสู่ได้ให้อยู่สู่ถลำ ธรรมที่เธอควรแจ้งแห่งสู่ธรรม รสสื่อนำธรรมแจ้งแห่งสื่อใจ ลิ้นนั้นอยู่ปรารถนาพาสื่อสู่ ลิ้นนั้นชูสื่อรักชักให้ใคร่ ลิ้นนั้นพิษ จิตพาน่าพอใจ ลิ้นนั้นใคร่ให้ติด พิษชวนมี รสนั้นสู่กำหนัดจัดสรรเสริญ รสเพลิดเพลินพัวพันยินดีนี้ รสนั้นชวนสื่อรักจักใคร่มี รสสื่อที่เพลินให้ได้ทุกมา รสสื่อธรรมนำลิ้นถวิลให้ รสสื่อได้ในลิ้นกินเชื่อมหา รสสื่อสู่อยู่ลิ้นกินเชื่อมพา รสสื่อมา ลิ้นใช้ ให้ทุกธรรม